สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าเปิดสามหนทางกลับบ้านของคุณทักษิณที่แท้จริง ทำได้ง่ายหรือยาก จากกรณีที่ผ่านมาคุณทักษิณชินวัตรหรือโทนี่วูดซัม อดีตนายกรัฐมนตรีได้ร่วมเสวนาผ่านคลับเฮาส์ของกลุ่มแคร์คิดเคลื่อนไทย ตอนล็อกดาวน์แล้วยังไงต่อ ช่วงหนึ่งพี่โทนี่ยืนยันว่ากลับไทยแน่ และว่าบางคนบอกให้ work from Dubai ยืนยันอีกครั้งว่ากลับแน่ แต่บอกเวลาอีกที ยังไงไปสุวรรณภูมิออกประตูหน้า ไม่ใช่ประตูหลัง คำพูดนี้ส่งผลให้นาย เพชรวรัตน์ วัฒนพงศ์สิริกุล สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อชาติ กล่าวว่า จากกระแสการนำคุณทักษิณกลับบ้าน เพื่อแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า โดยยอมรับว่ากำลังปรึกษาทางทีมกฎหมาย ว่าสามารถให้คุณทักษิณยื่นคำร้องต่อศาลขอให้พิจารณาคดีใหม่ ตามพรบการรื้อฟื้น คดีอาญา ขึ้นมาพิจารณาใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก หรืออีกทาง คือหากมีประชาชนเข้าชื่อ อาจทำเรื่องเสนอต่อสภา ออกพระราชบัญญัติ นิรโทษกรรม ให้การยกเว้นความผิด การยกเว้นโทษ หรือรอการลงโทษให้ เรื่องนี้นายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติ อดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ กล่าวให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์ว่า ทางที่หนึ่ง พรบการรื้อฟื้น คดีอาญาขึ้นพิจารณาใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นายนิพิฏฐ์กล่าวว่า มันต้องมีข้อเท็จจริงขึ้นมาใหม่ ยังไม่มีข้อเท็จจริงสู่การรื้อฟื้นทางคดีอาญา ตั้งแต่มีกฎหมายมา เข้าใจว่ายังไม่มีคดีไหนสามารถกระทำได้ดังนั้น หากคุณทักษิณจะกลับมาช่องทางนี้ ดูยากมาก ถ้าทำได้จริงคุณทักษิณคงทำนานแล้ว เพราะตัวเองก็มีนักกฎหมายหรือที่ปรึกษาเรื่องนี้มากอยู่ ทางที่สอง ประชาชนเข้าชื่อ ร้องสภาให้ออกพรบนิรโทษกรรม นายนิพิฏฐ์กล่าวต่ออีกว่า ส่วนกรณีนิรโทษกรรมมันต้องเป็นกฎหมาย มีการร่างพรบนิรโทษกรรม อย่าลืมว่ามันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว อย่างร่างพรบนิรโทษกรรมสุดซอย ในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ซึ่งก็เป็นสาเหตุของการยึดอำนาจในเวลาต่อมา ข้อนี้ส่วนตัวเห็นว่ายากเช่นกันเพราะอาจจะนำมาซึ่งข้อถกเถียงและความขัดแย้งกันอีก ทางที่สาม ขอพระราชทานอภัยโทษ แบบเป็นการเฉพาะตัว นายนิพิฏฐ์ระบุอีกว่าเป็นการขอพระราชทานอภัยโทษ ซึ่งเป็นอำนาจของ พระมหากษัตริย์ การขอพระราชทานอภัยโทษ ตัวผู้ขอพระราชทาน จะต้องเข้ามาอยู่ในการคุ้มครองของรัฐก่อน จากนั้น จึงเข้าสู่กระบวนการอภัยโทษ ซึ่งก็จะมีความเสี่ยงเหมือนกัน หากไม่ได้รับการอภัยโทษ อาจถูกขังยาวจนหมดโทษก็เป็นได้ กรณีอย่างนี้ การขออภัยโทษเฉพาะตัวไม่เกี่ยวกับการขออภัยโทษของคนทั่วไป ความคืบหน้าล่าสุด โทนี่ หรือทักษิณชินวัตรฝากถึงเพื่อไทยก้าวไกล ถ้ายังมัวแต่กัดกันเผด็จการจะนั่งหัวเราะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณทักษิณชินวัตร หรือโทนี่วูดซัมและนางสาวลัคนาปันวิชัย หรือคำผกา ร่วมจัดรายการ Care Talk X Care Clubhouse อี พี พิเศษคำเมืองตอนขันโตกความคิด รวมมิตรไอเดีย คำผกาถาม ไอ้โทนี่ตอบ ช่วงหนึ่งของรายการ อดีตนายกรัฐมนตรีตอบคำถามเกี่ยวกับ พรรคเพื่อไทย และพรรคก้าวไกลที่กำลังมีดราม่ากันอยู่ ตนอยากบอกกับคนรุ่นใหม่ว่า Statement always think about next generation Politician always think about next election จงทำตัวเป็นรัฐบุรุษ อย่าทำตัวเป็นนักการเมืองมาก ภารกิจของพรรคเพื่อไทย พรรคก้าวไกล และพรรคฝ่ายประชาธิปไตย คือผลักดันให้ฝ่ายประชาธิปไตยชนะเผด็จการ นี่คือภารกิจเพื่อชาติ แต่ ถ้าฝ่ายประชาธิปไตยกัดกัน ฝ่ายเผด็จการก็นั่งหัวเราะ ทั้งนี้การที่กลัวว่าคนนั้นจะได้เงิน จากคนนี้ อย่างนี้เรียกว่าจิตปรุงแต่ง งบกลางต้องมีเบิกจ่ายที่มีเอกสารหลักฐาน ฝ่ายประชาธิปไตยต้องช่วยการตรวจสอบ วันนี้อย่าเพิ่งกัดกัน แต่ต้องกอดคอกันล้มเผด็จการ เพราะยิ่งเผด็จการอยู่จะยิ่งเสื่อม ระบบความโปร่งใสมันพัง และจะพาลามไปถึงระบบอื่น ความคืบหน้าล่าสุด ไฮโซลูกนัดโผล่ขอโทษ ครอบครัวชินวัตร กลางไลฟ์ เคยขับไล่ ล่วงเกินรุนแรง เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาของวันที่ หก สิงหาคม คุณทักษิณชินวัตร หรือโทนี่วูดซัม และลัคนาปันวิชัย หรือแขกคำผกา ร่วมกันจัดรายการ แคร์ทอล์ก X Care Clubhouse วงเล็บ อี พี พิเศษคำเมืองตอนขันโตกความคิด รวมมิตรไอเดีย คำผกาถาม อ้ายโทนี่ตอบ ตอนหนึ่ง ในไลฟ์สดไฮโซลูกนัดหรือธนัทธนากิจอำนวยทายาท อสังหาริมทรัพย์หมื่นล้าน อดีตแนวร่วมกลุ่มการชุมนุมที่เคยขับไล่รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์กล่าวว่าตนขอกราบขอโทษนายกทักษิณอย่างเป็นทางการที่ตนเคยล่วงเกินท่านด้วยความก้าวร้าวรุนแรง และขอส่งคำขอโทษนี้จากใจไปยังคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรและครอบครัวของท่านทั้งพี่โอ๊คพี่เอม พี่อิง น้องไปตนรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ทำไว้ต่อท่าน ซึ่งทักษิณกล่าวว่า ตนต้องชมสปิริตความจริงตนสนิทกับพ่อของหลานนะเป็นเรื่องธรรมดาความไม่รู้มาก่อนความรู้ เมื่อรู้แล้วก็ทำในสิ่งที่ทำให้ตัวเราและบ้านเมืองดี ขอบคุณมากที่มาขอโทษกัน ความจริงตนเป็นคนสาธารณะไม่ติดใจกับคำต่อว่าหรือวิพากษ์วิจารณ์ เมื่อถามว่าพรุ่งนี้วงเล็บเจ็ดสิงหาคมคนรุ่นใหม่จะออกมาเคลื่อนไหว มีอะไรที่จะแนะนำคนรุ่นใหม่ไหมเพราะ หลายสายก็กังวลว่าการชุมนุมในวันพรุ่งนี้จะมีความรุนแรง ท่านมีอะไรจะแนะนำคนรุ่นใหม่หรือไม่ คุณทักษิณกล่าวว่าก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่า ไม่เห็นด้วยกับการที่จะบุกไปที่ พระบรมมหาราชวังแต่การไม่เห็นด้วยไม่ใช่ว่าขัดขวางการเคลื่อนไหวของคนรุ่นใหม่ แต่เราต้องมียุทธศาสตร์ตนเข้าใจว่าจิตลึกๆคนรุ่นใหม่ มองไม่เห็นอนาคตของตนเอง กำลังใจร้อน อยากเห็นอนาคตตัวเองซึ่ง ถ้าตนเป็นผู้ใหญ่จะเรียกเด็กๆมานั่งคุย ว่าเขาอยากเห็นอะไรในอนาคต วันนี้เหมือนทำกับดักล่อเด็กยั่วยุให้เกิดความรุนแรง โดยไม่ยอมคุยกับเด็กเลย คิดว่าระบอบประชาธิปไตยไม่ใช่ระบอบที่ดีที่สุดแต่เป็นระบอบที่ดีที่สุดที่เรามีขณะนี้ เมื่อรัฐบาลต้องมีความยุติธรรม รัฐบาลต้องปล่อยให้มีการชุมนุม อย่างสันติ และไม่มีความรุนแรง จะประท้วงก็ประท้วงอยู่ในความสันติอย่าให้มีความรุนแรง และตนเห็นว่าการชุมนุมแบบคาร์ม็อบนี่เข้าท่า ความคืบหน้าล่าสุดทักษิณไม่เห็นด้วยกับม็อบที่จะไปพระบรมมหาราชวังเข้าใจคนรุ่นใหม่ใจร้อนอยากเห็นอนาคตตัวเองเผยถ้าตนเป็นผู้ใหญ่จะเรียกเด็กๆมานั่งคุยวันนี้เหมือนทำกับดักล่อเด็ก ยั่วยุให้เกิดความรุนแรงไม่ยอมคุยกับเด็กรัฐบาลต้องมีความยุติธรรมต้องปล่อยให้ชุมนุมอย่างสันติ เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาของวันที่ หก สิงหาคม นางสาวลัคนา ปันวิชัย หรือแขกคำผกา พิธีกรฝีปากกล้า ร่วมจัดรายการ แคร์ทอล์ก เอ็กซ์ แคร์คลับเฮาส์ วงเล็บ อี พี พิเศษคำเมือง ตอนขันโตกความคิด รวมมิตรไอเดีย คำผกาถาม ไอโทนี่ตอบ โดยเป็นการพูดคุย ถามตอบกับอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร หรือโทนี่วูดซัม ที่ผ่านทาง Clubhouse และไลฟ์สดผ่านทางเพจ Facebook แคร์คิดเคลื่อนไทย โดยช่วงหนึ่งของรายการอดีตนายกทักษิณถูกถามว่า วันพรุ่งนี้ เจ็ด สิงหาคม คนรุ่นใหม่จะออกมาเคลื่อนไหว มีอะไรจะแนะนำหรือไม่ เพราะหลายคนกังวลว่าการชุมนุมจะมีความรุนแรง อดีตนายกทักษิณกล่าวว่า ไม่เห็นด้วยกับการที่จะไปพระบรมมหาราชวัง ไม่เห็นด้วย ไม่ใช่ขัดขวางการเคลื่อนไหวของคนรุ่นใหม่ แต่ต้องมียุทธศาสตร์ เข้าใจว่าจิตลึกๆของคนรุ่นใหม่ มองไม่เห็นอนาคตของตัวเอง กำลังใจร้อนอยากเห็นอนาคตตัวเอง ถ้าตนเป็นผู้ใหญ่จะเรียกเด็กๆ มานั่งคุยว่าเขาอยากเห็นอะไรในอนาคต วันนี้ เหมือนทำกับดักล่อเด็ก ยั่วยุให้เกิดความรุนแรง ไม่ยอมคุยกับเด็ก ระบอบประชาธิปไตย ไม่ใช่ระบอบที่ดีที่สุด แต่เป็นระบอบที่ดีที่สุด เท่าที่เรามีในขณะนี้ รัฐบาลต้องมีความยุติธรรม ต้องปล่อยให้ชุมนุมอย่างสันติ ไม่มีความรุนแรง ให้ประท้วงอย่างสันติ